น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะเมื่อเจ็ดปีที่แล้วที่กลับมาทำที่นี่กลับมาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่นะครับแล้วก็เติมเต็มช่วงชีวิตหนึ่งอะเนาะทำให้สวนเนี่ยมีชีวิตชีวามาอีกครั้งหนึ่ง สวนเราอาจจะสเกลไม่ได้มากรายได้ต่อปีไม่ได้หวือหวาอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าเป็นความสุขของผมครับ ผมชื่อปอนะครับเป็นเจ้าของสวนบ้านแม่เนี่ยครับแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นนักออกแบบอยู่บริษัทเฟอร์นิเจอร์ครับก็เหมือนกับสูตรสำเร็จเรียนจบแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพ เหตุผลที่กลับมาหลักๆก็น่าจะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่นะครับที่นี่ท่านก็อยู่คนเดียวถ้าเราไม่เริ่มคิดจะมาอยู่กับเขาอะชีวิตช่วงเนี้ยมันอาจจะไม่เจอกันน่าจะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนเผื่อจะช่วยทำอะไรได้บ้าง ในตอนนั้นที่กลับมามันก็เป็นสวนที่รกๆหญ้ารกๆแต่ว่าผมโชคดีที่มีพ่อนะดูอยู่ห่างๆพอมาวันหนึ่งก็พอเปิดหน้าต่างบ้านมาก็เห็นแบบว่า แทรกเตอร์นะแทรกเตอร์ของคูโบต้าเนี่ยมาจอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็กุญแจเสียบไว้โทรไปถามว่าเออเอามาจอดทำไมเขาบอกเอาไปใช้หัดขับให้เป็นแล้วก็เอาไปใช้หลังจากนั้นก็เหมือนกับเราก็มีกำลังใจมากขึ้นในการจะทำสวนสามสิบไร่ในคนเดียวเนี่ยถ้าเราทำเองแบบไม่มีเครื่องจักรเนี่ยก็อาจจะช้ามาก มันไม่ได้ยากค่อยๆใช้เงี้ยมันก็เริ่มคล่องขึ้นก็หลักๆก็ตัดหญ้าครับได้ความรวดเร็วแล้วก็ประหยัดแรงตรงนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สวนมีความเรียบร้อยมากขึ้น แทรกเตอร์คูโบต้าเนี่ยช่วยผมได้เยอะปีเดียวผมเห็นผลเลยว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนในการเกษตรเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่นะตัดไม้แล้วก็ลากออกมาเพื่อที่จะเอาไปทิ้งเอาไปอะไรเงี้ยถ้าใช้คนเนี้ยเราก็ต้องไปเรียกคนใช่ไหมเราอยู่คนเดียวเงี้ยมันก็ไม่สะดวกอุ่นใจเหมือนกับเรามีเรามีทีมของเราอยู่เป็นกำลังเสริมให้เราอะ ช่วงผลผลิตออกเราก็ได้เห็นความเป็นจริงทุกอย่างเกี่ยวกับสวนเราก็คือเราเห็นว่าแม่ขายมังคุดยังไงแล้วก็รายได้ที่มีความแบบเหลื่อมล้ำชัดเจนรายได้ของชาวสวนจริงๆอ่ะมันไม่ได้มากปลูกได้แล้วก็ขายให้กับคนกลางชาวสวนไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้เราก็เลยจุดประเด็นได้ว่าทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่เรามีเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้น แม่ก็จะมีชุดความคิดในการดูแลรักษาสวนในการแบบภูมิปัญญาเนาะส่วนเราก็มีความรู้คือการออกแบบก็น่าจะเอามารวมกันได้ในการที่จะพัฒนาสวนก็เลยเริ่มที่จะทำแบรนด์ขึ้นมาว่าเป็นแบรนด์สวนบ้านแม่เนี่ย เราอยากให้สวนบ้านแม่เนี่ยมีความเป็นสวนผลไม้ที่เป็นความเป็นไทยเลยจากเดิมที่เราเคยเสิร์ฟผลไม้เป็นฉลอมอะไรเงี้ยทำยังไงก็ได้ให้คนรู้สึกถึงว่าเป็นการซื้อฝากกันแล้วก็เอาการออกแบบเนี่ยมาออกแบบจากฉลอมเนี่ยอาจจะเป็นกล่องกล่องอาจจะเป็นฉลอมในปัจจุบันก็ได้ ตอนเราอยู่กรุงเทพเราเจอแต่มังคุดลูกสีดำๆพอเรากลับมาสวนเราก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆอ่ะมังคุดมันออกจากสวนสดหมดแหละแต่ว่าการเดินทางใช่ไหมมันรอหลายวันมันก็เลยจุดประกายว่าทำยังไงก็ได้ให้มังคุดเนี่ยเหมือนที่ต้นทางที่สุดเปิดจองในออนไลน์นี่แหละ คนได้เห็นมังคุดที่เขาจองเขาก็ตื่นเต้นว่ามังคุดลูกสีแดงมีด้วยเหรอเร็วที่สุดที่เราเปิดจองเนี่ยตันหนึ่งนี่เราเปิดจองน่าจะประมาณสองวินาทีต่อรอบอะเนาะแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยหลายรอบเลยมันก็ทำให้ธุรกิจเดินหน้าไปได้ ก็ยังโชคดีที่พ่อกับแม่ก็ยังได้เห็นความสำเร็จตรงนี้ครับ มันก็ยังทันเวลา มันเป็นช่วงเวลาที่แบบได้เจอกันอีกครั้งได้ดูแลกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้เห็นหลายๆอย่างเขาก็ได้เห็นเราก็ได้เห็นอย่างเงี้ยมันก็ เป็นช่วงเวลาที่ดีในในในช่วง สองสาม ปีนั้น มันก็คงเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องรักษาที่นี่เอาไว้ต่อไปครับ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเหมือนกับได้ปลดล็อกบางอย่างว่าความสุขที่มีอย่างเงี้ยก็ให้กับคนรอบข้างให้กับคนที่มาช่วยในสวนเนี้ย เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะเมื่อเจ็ดปีที่แล้วที่กลับมาทำกลับมาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่นะครับเราได้กลับมารักษาที่นี่ได้สานต่อสิ่งที่พ่อกับแม่เนี่ยรักแล้วก็ทำสร้างมันขึ้นมา ผมปอธนวัฒน์ครับเป็นนักออกแบบและยังเป็นเกษตรกรที่ปลูกความสุขเพื่อคนที่เรารักครับ